ส่วนทางด้านรองโฆษกรัฐบาลค่ะได้เผยว่าประชาชนทั่วประเทศร่วมถวายความอาลัยทำให้ความต้องการชุดดำนั้นเพิ่มสูงค่ะทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ขอขอบคุณร้านค้าที่ให้ความร่วมมือพร้อมกับสั่งคุมเข้มราคาสินค้าป้องกันการฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงไว้ทุกข์ค่ะ นางสาวอัยรินทร์พันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าขณะนี้ประชาชนทั่วประเทศร่วมกันถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งผลให้ความต้องการจัดหาชุดดำและเสื้อผ้าโทนไว้ทุกข์เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีขอบคุณผู้ประกอบการและร้านค้าที่ให้ความร่วมมือไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาบางแห่งยังลดราคาช่วยประชาชนให้สามารถจัดหาชุดไว้ทุกข์ได้ในราคาย่อมเยาพร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กรมการค้าภายในได้ติดตามสถานการณ์ราคาและต้นทุนสินค้าอย่างใกล้ชิดทั้งในร้านค้าและก็ช่องทางออนไลน์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเอาเปรียบผู้บริโภคพร้อมกับเชิญชวนประชาชนที่ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่ง พลัส ใช้สิทธิ์เลือกซื้อชุดดำจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหากพบการจำหน่ายสินค้าเอาเปรียบประชาชนสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า สภาองค์กรของผู้บริโภค หนึ่งห้าศูนย์สอง หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ หนึ่งหนึ่งหกหก โดยย้ำว่าหากผู้ประกอบการฝ่าฝืนไม่ปิดป้ายราคาหรือจำหน่ายเกินราคาจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด